อบายามุกหกหรือทางเสื่อมแห่งทรัพย์หกทางขหบดีบุตรอริยสาวกไม่เสพทางเสื่อมแห่งโพคทรัพย์หกทางคือการประกอบเนืองเนืองซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์การประกอบเนืองเนืองซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆในเวลากลางคืน เป็นทางเสื่อมแห่งโพกทรัพย์การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาเป็นทางเสื่อมแห่งโพกทรัพย์การประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นทางเสื่อมแห่งโพกทรัพย์การประกอบเนืองๆซึ่งการคบคนชั่วเป็นมิตรเป็นทางเสื่อมแห่งโพกทรัพย์การประกอบเนืองๆซึ่งความเกียดคร้าน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์โทษของอบายมุขแต่ละข้อขหาบดีบุตรโทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีหประการคือความเสื่อมทรัพย์อันผู้ดื่มพึงเห็นเองก่อการทะเลาะวิวาทเป็นบ่อเกิดแห่งโรค เป็นเหตุเสียชื่อเสียงเป็นเหตุไม่รู้จักละอายเป็นเหตุทอนกำลังปัญญาขหบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขหบดีบุตรโทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆ ในเวลากลางคืนมีหประการคือผู้นั้นชื่อว่าไม่คุ้มครองไม่รักษาตัวผู้นั้นชื่อว่าไม่คุ้มครองไม่รักษาบุตรภรรยาผู้นั้นชื่อว่าไม่คุ้มครองไม่รักษาทรัพย์สมบัติผู้นั้นชื่อว่าเป็นที่ระแวงของคนอื่น คำพูดอันไม่เป็นจริงในที่นั้นๆย่อมปรากฏในผู้นั้นเหตุแห่งทุกข์เป็นอันมากย่อมแวดล้อมผู้นั้นขหาบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการประกอบเนืองเนืองซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆในเวลากลางคืนขหาบดีบุตรโทษในการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมามีหกประการ คือรำที่ไหนไปที่นั่นขับร้องที่ไหนไปที่นั่นประโคมที่ไหนไปที่นั่นเสภาที่ไหนไปที่นั่นเพลงที่ไหนไปที่นั่นเถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่นขหาบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา ขหาบ,บดีบุตรโทษในการประกอบเนืองเนืองซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีหกประการคือผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปย่อมเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบันถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งไปพูดในที่ประชุมฟังไม่ขึ้นถูกมิตรอมาตหมิ่นประมาท ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยเพราะเห็นว่าชายนักเลงเล่นการพนันไม่สามารถจะเลี้ยงภรรยาได้ขหบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการประกอบเนืองเนืองซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขหบดีบุตรโทษในการประกอบเนืองเนืองซึ่งการคบคนชั่วเป็นมิตรมีหกประการคือ นำให้เป็นนักเลงการพนันนำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้นำให้เป็นนักเลงเล่านำให้เป็นคนลวงผู้อื่นด้วยของปลอมนำให้เป็นคนโกงเขาซึ่งหน้านำให้เป็นคนหัวไม้ขหาบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการครบคนชั่วเป็นมิตร ขหบ,บดีบุตรโทษในการประกอบเนืองเนืองซึ่งความเกียดคร้านมี6ประการคือชอบอ้างว่าหนาวนักแล้วไม่ทำการงานชอบอ้างว่าร้อนนักแล้วไม่ทำการงานชอบอ้างว่าเวลาเย็นแล้วแล้วไม่ทำการงานชอบอ้างว่ายังเช้าอยู่แล้วไม่ทำการงานชอบอ้างว่าหิวนัก แล้วไม่ทำการงานชอบอ้างว่ากระหายนักแล้วไม่ทำการงานเมื่อเขามากไปด้วยการอ้างเลสผลัดผ่อนการงานอยู่อย่างนี้โพวกขัพ์ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความสิ้นไปขหบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหประการในการประกอบเนืองเนืองซึ่งความเกียดคร้าน